ดินก็แก่นๆเด้อค่ะพี่น้อง มันเป็นดินเหนียวดินดากเนาะ ก็ค่อยขุดกันไป สาวยุก็จะเป็นคนสอกิ่งไผ่ให้บ่าวต้อม บ่าวต้อมก็กำลังตัดอยู่ เพิ่นฮ้องใส่ว่า ออกแม่ ออกแม่ มาทับคอลงนี่ได้เมียใหม่เด้นี่ มันตายคากอไผ่เด้นี่ ว่าสาวยุว่า คือสิมาตายง่ายตายดายแท้ว่าซั่นว่า นี่ก็ตกแลงมาแล้ว เฮาก็ค่อยเฮ็ดยามกลางคืน ยามกลางเว็นเฮาเฮ็ดบ่ได้ เฮาก็พักผ่อนแล้วเฮาก็มาเฮ็ดยามมื้อแลง ค่อยคิดค่อยสร้างกันไป เดี๋ยวมันก็สิสำเร็จสักมื้อหนึ่งเนาะ ในสิ่งที่เฮาฝัน เฮาหวังว่าในเมื่อถ้าเฮาบ่หยุดแล้ว เฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆ มันก็จะดีขึ้น ข้อดีของชีวิตตอนตกอับก็คือในช่วงยามที่เฮาได้คอยสังเกตคนรอบข้างได้ดีที่สุด พี่น้องว่าบ่ คนที่เฮาฮักแท้ๆที่อยู่กับเฮา บ่จำเป็นต้องให้กำลังใจเฮา ปากอาจสิเว้าบ่ดี แต่เขาก็อยู่กับเฮาแม่นบ่ แต่คนที่บ่ได้ฮักเฮาแท้ๆ แล้วเขาสิค่อยๆฟ้าวตีโตออกห่างเฮาไปเรื่อยๆ แล้วก็สิค่อยๆหายไป ช่วงชีวิตที่เฮาตกอับ ให้จื่อจำไว้ว่าอดทนกับความทุกข์ให้ได้ ทนที่บ่หันไปในทางที่ผิดให้ได้ เลิกโทษคนอื่นแล้วหันมาเบิ่งโตเจ้าของ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ริมรั้วของสาวยุ ฮั้วล้อมรอบสวนผักหนามของสาวยุ สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งกิจกรรมในสวนของสาวยุอีกมื้อหนึ่ง เป็นกิจกรรมอีหยังก็คือสาวยุจะล้อมฮั้ว ล้อมฮั้วใส่แปลงนาน้อยของสาวยุสองแปลงค่ะพี่น้อง แปลงที่บ่าวต้อมกำลังยืนขุดอยู่นี่จะเป็นแปลงผักหนามเก่านะคะ แล้วก็แปลงทางข้างนี่สาวยุก็ขุดขึ้นใหม่ และตอนนี้เฮาก็กำลังขุดหลุมฝังเสาค่ะ ขุดหลุมให้ล้อมรอบเลย เฮาก็จะแทกจะวัดมาแล้วเรียบร้อย บ่าวต้อมแทกวัดให้แล้วค่ะ ให้สาวยุขุดก็ขุดหลุมไว้ลึกประมาณสักศอกหนึ่งนี่แหละค่ะพี่น้อง ก็ขุดให้รอบแปลงไฮ่นาน้อยเลยค่ะ ที่บ่าวต้อมได้มาร์กไว้แล้วเนาะค่ะ ขุดลึกศอกหนึ่งนี่แหละค่ะ ก็ขุดดินก็แก่นๆเด้อค่ะพี่น้อง มันเป็นดินเหนียวดินดากเนาะ ก็ค่อยขุดกันไป ขุดไปแล้วก็เลิกพอบ่ฮึ เลิกพอบ่ฮึอยู่ซั่นล่ะสาวยุ เขาก็บอกมาแล้วว่าความลึกของหลุมอะศอกหนึ่งเขาว่าพี่น้อง เบิ่งแหน่ ขุดบ่ทันได้ไปฮอดไสอยู่ พอละบ่ฮึ เสาน้อยๆหนึ่ง คือจะเอาเลิกคักแท้ ส่ำนี้มันก็อยู่แล้ววะนะ สาวยุว่า บัดถ้ากลางคืนมาเจ้าย่างมาตำฮั้วข่อยล้มเสียจังใดว่าซั่น มันบ่เลิกว่าซั่น เขารำคาญหลาย เขาก็ย่างไปเอาตลับเมตรมาวัดให้ว่ามันบ่ทันได้พอ มันบ่ทันได้พอ เขาว่า เขารำคาญหลายพี่น้อง ผู้เพิ่นใส่กางเกงยีนบ่ใส่เสื้อเพิ่นมาตรวจงานเด้น่ะ
นี่ไง ที่ปลูกผักค่ะ ก็ตัดไม้ไผ่อยู่ตรงนั้นมากองไว้ตรงนี้ครับ พ่อเราก็กำลังตัดไม้ไผ่อยู่ และแม่เราก็กำลัง แม่เราอยู่ข้างหลังครับ แม่เราก็กำลังขุดหลุมเอาไม้ไผ่มาใส่อยู่ครับ ตาเรากับยายเราก็ไปดูครับ เห็นไหมครับ ผมบอกจริงครับ ผมไม่ได้โกหกครับ ยังไงหลุมให้แม่เราทำ ยังไง เห็นไหมครับ
Okay.
เราทำสองข้างเลยครับ
ไอ้ต้อม พาเอาก็ได้
นี่ครับ นั่งโดดคิดเราก็เสร็จแล้วครับ นี่ไง นี่ไงเราก็มีหลอดไฟแล้วครับ นี่ไง เวลาค่ำเราก็ไม่เป็นไร เราก็นั่งโดดคิดอยู่ตรงนี้ก็ได้ ถ้ามันค่ำแล้ว เรามองไม่เห็นก็เปิดไฟก็ได้ครับ
เอ้ย แต่ว่าเสียที น้องดินพากย์คนเดียวเลย สุดยอดเลย
ขุดหลุมแล้วแล้วก็จะมาตัดไม้ไผ่ ไผ่ก็เป็นไผ่ในสวนค่ะ เป็นไผ่กิมซุง พอดีเลยไผ่กอนี่มันโดนแล้ว มีแต่ลำแก่ๆ บ่ได้แต่งกอมันจักเทื่อ แต่งกอเขาออก เอาลำแก่เขาไปใช้งาน เขาก็จะได้มีหน่อเกิดขึ้น เฮาได้กินหน่อมันนำ สาวยุว่า สาวยุก็จะเป็นคนสอกิ่งไผ่ให้บ่าวต้อม บ่าวต้อมก็กำลังตัดอยู่ เพิ่นฮ้องใส่ว่า ออกแม่ ออกแม่ มาทับคอลงนี่ได้เมียใหม่เด้นี่ มันตายคากอไผ่เด้นี่ ว่าสาวยุว่า คือสิมาตายง่ายตายดายแท้ว่าซั่นว่า ตัดไปตัดมาก็ได้บักหลายหนึ่ง ตัดแล้วแล้วสาวยุเป็นคนสอกิ่งให้อยู่ฝั่งทางพุ้น บ่าวต้อมก็เป็นคนแบกมา แบกไปแบกมาได้มากองเอเล่ไว้ได้บักหลายหนึ่ง บ่าวต้อมว่าเฮาบ่คิดว่าไผ่กอหนึ่งเฮาสิใช้ได้หลายปานนี้เนาะว่าซั่นว่า ที่เห็นอยู่ตอนนี้พวกเฮาพากันเฮ็ดงานกันช่วงแลงเด้อค่ะพี่น้อง 3 โมงแลง 4 โมงแลงขึ้นไปพวกเฮาก็มาเฮ็ด เพราะว่ากลางเว็นมันแดดร้อนเนาะ เฮาเฮ็ดบ่ได้ เฮาก็บ่เฮ็ด เฮาก็พักผ่อน ตัวป่วนประจำครอบครัวน้องดิน มาป่วนหรือว่ามาซอยก็บ่ฮู้ เพิ่นว่าน้องดินเก่ง น้องดินจะซอยพ่อเพิ่นว่า ก็เริ่มแทกไม้ตัดไม้ แม่ก็มาเบิ่งนำ มาจับไม้ซอย ไปจับใกล้เครื่องเขาหลายบาดนี้ พอเขาตัดแล้วควันมันออกบาด ว้ายเหม็น เพิ่นว่าเฮ็ดหน้าหยีหน้าหยิงว้าย เพิ่นว่า แม่ก็ได้ โอ้ย แล้วก็มาจับไม้ซอย เฮ็ดซอย แล้วก็อีตะเว็นใกล้สิตกดินแล้วค่ะพี่น้อง แม่เพิ่นก็มาคิดซอย เฮ็ดไปนำ คิดไปนำว่าเฮาสิเฮ็ดไปแนวใด ค่อยเติมค่อยแต่งกันไปนำเนาะ บรรยากาศยามมื้อแลงเฮาก็ค่อยเฮ็ดกันไปเรื่อยๆ คิดกันไปเรื่อยๆ นี่ก็ตกแลงมาแล้ว เฮาก็ค่อยเฮ็ดยามกลางคืน ยามกลางเว็นเฮาเฮ็ดบ่ได้ เฮาก็พักผ่อนแล้วเฮาก็มาเฮ็ดยามมื้อแลง ค่อยคิดค่อยสร้างกันไป เดี๋ยวมันก็สิสำเร็จสักมื้อหนึ่งเนาะ ในสิ่งที่เฮาฝัน เฮาหวังว่าในเมื่อถ้าเฮาบ่หยุดแล้ว เฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆ มันก็จะดีขึ้น ข้อดีของชีวิตตอนตกอับก็คือในช่วงยามที่เฮาได้คอยสังเกตคนรอบข้างได้ดีที่สุด พี่น้องว่าบ่ คนที่เฮาฮักแท้ๆ ที่อยู่กับเฮา บ่จำเป็นต้องให้กำลังใจเฮา ปากอาจสิเว้าบ่ดี แต่เขาก็อยู่กับเฮาแม่นบ่ แต่คนที่บ่ได้ฮักเฮาแท้ๆ แล้วเขาสิค่อยๆ ฟ้าวตีตัวออกห่างเฮาไปเรื่อยๆ แล้วก็สิค่อยๆ หายไป ช่วงชีวิตที่เฮาตกอับ ให้จื่อจำไว้ว่าอดทนกับความทุกข์ให้ได้ ทนที่บ่หันไปในทางที่ผิดให้ได้ เลิกโทษคนอื่นแล้วหันมาเบิ่งโตเจ้าของ เพราะถ้ามีแต่โทษคนอื่นก็เฮ็ดให้แค่ระบายอารมณ์ในตอนนั้น แต่เฮาสิบ่มีโอกาสพัฒนาเจ้าของเลย ถ้าเฮาบ่ฮู้จักหาทางแก้ไขสติปัญญาของเฮา อิหยังที่บ่ฮู้ก็ฝึกให้ฮู้ อิหยังที่เฮ็ดบ่เป็นก็เฮ็ดให้เป็น ฝึกให้เป็น ความสุขอยู่กับเฮาบ่ดน จั่งใดความทุกข์ก็อยู่กับเฮาบ่ดนแบบนั้นคือกันเนาะ สิ่งสำคัญเฮาต้องอยู่เหนือความทุกข์ให้ได้ พี่น้องว่าคือสาวยุบ่ค่ะ ถ้าบ่คิดแบบนี้เฮาก็อยู่บ่ได้ เฮาก็สิทุกข์ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ริมรั้วของสาวยุ ฮั้วล้อมรอบสวนผักหนามของสาวยุ นี่ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนด้านนี้บ่อตรงนี้เด้อค่ะพี่น้อง ที่พี่น้องเห็นเนี่ย สาวยุว่าจะปลูกผักพาย สาวยุเติมน้ำแล้วก็เอาขี้ฝุ่นมาใส่แล้ว ขี้งัวเนาะ โรยแล้วเรียบร้อย หมักดินไว้แล้วเรียบร้อย สาวยุก็จะปลูกผักพาย หรือว่าผักก้านจองค่ะ จะปลูกไว้ถ้ากินเนาะ นี่ค่ะ บ่อเล็กๆ นี่แหละค่ะ แต่ว่าเฮายังบ่ทันได้ปลูกค่ะ หมักดินไว้ก่อน ส่วนรั้วพวกนี้ก็ สาวยุก็จะว่าจะปลูกเป็นพวกผักมีเครือนี่แหละค่ะพี่น้อง ว่าจั่งใดคือบ่ ดีกว่าปล่อยไว้เปล่าๆ ซื่อๆ สาวยุว่า เนี่ยค่ะ ก็จะแล้วแล้ว ตรงนี้เหตุผลที่สาวยุเฮ็ดเป็นฮั้วล้อมรอบเนาะค่ะ หนึ่งล่ะเพื่อความสวยงาม เฮาจะปลูกเป็นของมีเครือใส่ สาวยุคิดว่าจะได้สวยงามแล้วก็เก็บกินได้พร้อม สองก็คือ <laughs> เฮาเฮ็ดเป็นบ่อค่ะ ขุดเป็นบ่อเป็นไฮ่นาจำลองขึ้นมา เฮาจะปลูกเป็นพวกผักอยู่ในน้ำเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นผักพาย อันนี้ก็จะเป็นผักหนาม ก็เลยล้อมไว้นะคะ เพื่อมีไผย่างตกกลางคืนเนาะ <laughs> ว่าซั่นล่ะค่ะ <laughs> ข้างหลังสาวยุก็จะเป็นแปลงปลูกผัก สาวยุจะวางเป็นบล็อกปลูกผักค่ะ ส่วนตรงนี้ค่ะ ด้านหลังสาวยุเนี่ย สาวยุคิดว่าจะต่อเป็นขาตั้งออกมาแล้วให้บ่าวต้อมตีเป็นม้านั่งให้ พี่น้องว่าจั่งใด <laughs> ก็จะได้นั่งตรงนี้ ก็จะได้มองเห็นข้างหลัง ถ้าเฮาปลูกผักเป็นของมีเครือ มีผลผลิตออกมาก็จะงาม สาวยุคิดว่านะคะ ประมาณนี้ พี่น้องว่าจั่งใดคอมเมนต์มาแหน่เด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งใด เดี๋ยวถ้าสาวยุเฮ็ดแล้วจั่งใด หรือว่าไปฮอดไส เดี๋ยวสาวยุจะอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงค่ะ บ๊ายบาย แต่เขาติดเร็วอยู่เด้อค่ะ ผักพายเขาจะติดเร็วอยู่